บรรยากาศของวังเวียงนะครับ ตอนนี้ก็เกือบหกโมงเย็นนะครับ มีฝนตกลงมา หลังจากฝนตกเนี่ยจะเห็นถึงไอ อ่า หมอกนะครับ อยู่ตรงปลายเขาเนี่ยสวยงามมากๆครับ ยิ่งมีแสงแดดส่องเนี่ยก็จะทำให้ อ่า มีความสวยงามมากๆนะครับ ก็เลยจอดรถถ่ายบรรยากาศเก็บมาฝาก อันนี้จะเป็นเส้นทางจากตัวเมือง อ่า วังเวียงนะครับ ออกไปยังที่เล่นน้ำนะครับ อ่า สระบูรากูลนั่นเองนะครับ อ่า ใช้เส้นทางนี้นะครับ ถ้าใครมาหน้าฝนเจอฝนตกก็จะเจอกับบรรยากาศชิลๆสวยๆแบบนี้นะครับ ถนนก็ยัง อ่า เป็นถนนที่ไม่ได้ ไม่ได้แบ่งเลนชัดเจนนะครับ อ่า เป็นถนนแคบๆ แต่ว่าพอหลบหลีกกันได้นะครับ แล้วก็มี อ่า ฝูงวัว อ่า บ้างประปรายนะครับ อ่า แล้วก็มีทุ่งนาอยู่ข้างๆนะครับ นี่คือบรรยากาศของเมืองวังเวียง หลังฝนตกนะครับ มีลุงกินน้ำด้วยครับ ตอนนี้ฝนตกใหม่ๆนะครับ หลังฝนตกจะมีลุงกินน้ำให้เห็นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ถ่ายบรรยากาศสวยๆให้กับทุกคนได้เห็นนะครับ อ่า ตรงนี้สวยมาก ตัดกับ เอ่อ วิวของต้นข้าวนะครับ ที่กำลังดำเนี่ย ดำเสร็จยังกำลังเขียวๆนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยโตขึ้นก็น่าจะสวยมากกว่านี้อีกนะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นทางไปสระบุรกูลนะครับ อ่า สระบุรกูล มี เอ่อ จุดไว้สำหรับชมวิวนะครับ ใต้ต้น ใต้ต้นไม้ต้นนี้นะครับ มีวิวสวยๆให้ดู อย่าลืมแวะที่จุดนี้นะครับ ใครมา โอเคนะครับ ตอนนี้ยิ่ง ฝนหยุดตก แล้วก็มีเมฆหมอกลอยอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ แล้วก็มีเริ่มมีแสงแดดลอดผ่านช่องของภูเขาออกมาเนี่ย ตรงนี้ยิ่งสวยครับ สวยมากๆเลยครับตอนนี้ อ่า เมื่อสักครู่นี้คือฝนตกหนักนะครับ มันก็จะไม่เห็นเมฆหมอกที่ลอยอยู่บนยอดเขา แต่ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ ฝนหยุดตกแล้วใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็แสงแดดก็กำลังจะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ แสงแดดกำลังลอด อ่า ช่องภูเขาออกมาเนี่ย จะเป็นวิวที่สวยมากๆครับ แหม่ สวย สามร้อยหกสิบ องศาจริงๆครับ เมืองวังเวียงนะครับ เป็นเมืองที่ล้อมรอบด้วยภูเขาหินปูนนะครับ แล้วก็ยิ่งจังหวะที่มีเมฆหมอกลอยอยู่บนทิวเขาแบบนี้นะครับ อ่า ทำให้เห็นภูเขา เลือนๆลางๆอย่างเนี้ย ยิ่ง อ่า สวยงามเข้าไปใหญ่นะครับ นี่ตรงนี้สวยมากเลยครับ ในกล้องในวิดีโออาจจะดูไม่สวยแต่ว่าของจริงถ้าดูด้วยตานี่สวยมากๆนะครับ โอเค เก็บบรรยากาศ จากเมืองวังเวียงมาฝากประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ฝูงน้องวัวเดินมาที่รถมอเตอร์ไซค์ของเราแล้ว เดี๋ยวเราจะต้อง อ่ะ ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ ไปต่อนะครับ เข้าไปในเมืองแล้วครับ